สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้รีวิวจัดส่งนะครับ L5018 นะครับใบมีดด้านหน้าใหม่นาซาแล้วก็ด้านหลังเป็นผานบุกเบิกใหม่นะครับยี่ห้อ CS นะครับ อันนี้ลูกค้าจากอำเภอสบปราบจังหวัดลำปางนะครับ ตรงนี้รอรับได้เลยนะครับอันนี้รอเตรียมสินค้าไว้ นะครับขึ้นรถไว้เรียบร้อยนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์สวยๆนะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะครับอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับโทร 087-522-3883 นะครับ ยังมีให้เลือกชมนะครับ L50 นะครับสนใจติดต่อได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ